ลูกกูอีกเอาแมวไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะเออไอเจอรี่มึงไปกินของเขาจริงๆใช่ไหมก็คนมันหิวนี่ปลาทูเข่งหนึ่งตัวบวมๆอดใจไม่ไหวอ่ะแม่ที่ปอกมะม่วงโอ้โหลายสวยงามเนียนกริบน่ากินสุดๆผมที่ปอกมะม่วง ปอกมะม่วงสกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยกู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อมะม่วงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อที่ติดไปกับเปลือกมะม่วงที่ปอกออก <laughs> วิธีถนอมอาหารถ้าคุณกินมาม่าไม่หมดคุณก็เอามาทำเป็นวุ้นแช่แข็งไว้นำมาละลายน้ำคุณก็จะได้กินมาม่าต้มอีกครั้งหนึ่งไงล่ะวิธีถนอมอาหารแบบฉบับ Easy Boy ผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับกฎของคณิตศาสตร์ถ้าโจทย์นั้นง่ายแสดงว่าคุณทำผิดเอาล่ะสองบวกสองได้สี่เอ้ยกูว่ามันไม่ใช่นะมันง่ายเกินไปมันมันต้องได้แปดสิหรือว่าเก้าวะนี่กูทำถูกไหมเนี่ยเริ่มลังเลแล้วไม่แน่ใจแล้วครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปมาลูกมากินข้าววันนี้เป็นเมนูแกงจืดพ่อครับไอ้บ๊อบที่เลี้ยงไว้ในโถอยู่ไหนมันอยู่ในถ้วยลูกไม่ไอ้บ๊อบผมไม่กินไปก่อนลูกช่วงนี้สิ้นเดือนเติมหน่อยอร่อยชัวร์ไม่ใช่หน่อยแล้วมั้งหมดซองแล้วนั่นน่ะกินทีกูบวชชีได้ชาติหนึ่งเลยแหละภาพหายาก หายากจริง